ละละลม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 ตีฝ่าดังมาทมทม ละละลอยลอยไปตกวางใจไอ้ลูบลม คุณผู้ชมคะงานนี้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ทำเอาหัวจะปวดทั้งประเทศอีกแล้ว พร้อมกันหรือยังคะคุณผู้ชมคะนับถอยหลังเลยค่ะสำหรับอีกหนึ่งผลงานเพลงจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ซึ่งผลงานเพลงนี้ถ่ายทอดการขับร้องโดยน้องเพลง พิมรดาจากแสงทองฟินแลนด์ฮอยใจบั้งไฟแสน เรามานับถอยหลังพร้อมกันจ้า เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงรายละเอียดเนื้อหาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดติดตามกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและช่องเจาะข่าวสยามด้วยนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะเริ่มเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาบอกได้คำเดียวอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์วางยาคนทั้งประเทศเลยงานนี้บอกได้คำเดียวว่าหัวจะปวดอีกแล้วค่ะณตอนนี้เพลงแรก ยังไม่หลุดออกจากหัวเลยค่ะอาจารย์บิ๊กค่ะนั่นก็คือเพลงฮอยกอดภูยอดรวยถ่ายทอดผลงานเพลงบิวจิตรจริยาแล้วมาวันนี้ อาจารย์บิ๊กวางยาอีกแล้ว เก้านาฬิกา หรือเก้าโมงตรงวันนี้เราไปดูบั้งไฟแสนที่ยโสธรจ้า ปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กเช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนถ่ายทอดขับร้องโดยน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ และงานนี้อาจารย์บิ๊กแถมท้ายมานะคะว่าเพลงนี้บอกมาในๆว่ามีอีกหลายท่อนที่ทุกคนจะต้อง ท่องให้ติดปาก และใครยังร้องเพลงนี้ไม่เป็นถือว่าเฉยมากๆคุณจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง งานนี้บอกได้คำเดียวค่ะว่าทั้งน้องเพลงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์และแสงทองฟินแลนด์ดังเป็นพลุแตกแน่ๆค่ะไม่ใช่สิต้องใช้คำว่า พุ่งขึ้นเหนือฟ้าเหมือนบั้งไฟแสน แน่ๆ และที่สำคัญด้วยน้ำเสียงของน้องเพลงเองสำหรับแอด พูดได้คำเดียวค่ะว่าคือพริ้วเหมือนสายลม ยิ่งฟังมันมันมีเสน่ห์ คือน้องเพลงอ่ะเป็นคนร้องเพลงที่ มีเสน่ห์กับท่อนที่กับจังหวะท่อนส่งท่อนรับ ฟังดีๆนะคะ เด็กน้อยคนนี้อนาคตไกลแน่ๆ เพชรเม็ดนี้ยิ่งเจียระไน ยิ่งราคาแพง นี่แค่น้ำจิ้มนะคะสำหรับการปล่อยทีเซอร์ออก ออกมาก่อนที่ เอ่อออกมาก่อนที่จะปล่อยเต็ม ในวันนี้ บอกได้คำเดียวแอดบอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดาจริงๆยอดวิวนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะและท่อนที่กำลังฮิตติดปากท่อนนี้เลยจ้า เห็นบั้งไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ตีฝ่าดังมาทมทม ละละลอยลอยไปตกวางใจไอ้ลูบลม เอาละค่ะเอาท่อนนี้ออกจากหัวของแอดให้ได้ก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเป็นท่อนที่คนทั้งประเทศร้องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหัวจะปวดหัวจะปวดจริงๆค่ะอาจารย์บิ๊กค่ะ น้องเพลงจ๋า ถ้าน้องเพลง ได้เข้ามาดูในช่องของแอด จะวันไหนก็ช่าง แอดเชื่อได้คำเดียวว่า หนูมาถูกทางมากๆลูกสังเกตอะไรรู้ไหม สังเกตได้จาก คนที่ ไปรับหนูมานั่นก็คือแม่แพรว หรือบอสแพรวพราวแสงทองหรือบอสแพรว ผู้หญิงคนนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะฉะนั้น แอดมองว่าหนูมีครูดี มีคนนำทาง เรียกได้ว่าเป็นเทียนสองทางหนูคนนี้แอดการันตีเธอเก่งจริงๆแพรวพราวแสงทอง แอดมองว่า หนูค้นพบแล้วลูก บอสแพรวเก่งมากสู้ชีวิตจนได้มีแสงทองฟินแลนด์ ได้ถึงทุกวันนี้ และมาถึงวันนี้บางคน เอฟ ซี แฟนคลับมองว่าน้องเพลง น่าจะเป็นคู่บุญหรือคู่บารมีและจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านักร้องคู่บุญของบ้านแสงทองฟินแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำหน้าที่ต่อจากนี้ให้ดี แอดขอให้น้องเพลงรักษาคุณงามความดีไว้นะคะแอดเชื่อว่าชีวิตหนู เจริญและดังแน่นอน และส่วนหนึ่งของแอด อยากจะขอชื่นชมบอสทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพรว ตัดสินใจได้ถูกมากๆและการตัดสินใจในครั้งนี้ ไปรับน้องมาปุ๊บหาเพลงให้ปั๊บนี่คือการเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งของน้องเพลง และก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เจอผู้ประพันธ์เพลงที่เก่งแบบอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ ซึ่งอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งเพลงให้กับหลากหลายศิลปินอาทิเช่นบิวจิตรชริยาเพลงที่โด่งดังคือจิตรชริยาวอนแฟนและล่าสุดฮอยกอดภูยอดรวย ยอด วิวทะลุไป สองถึงสาม ล้านแล้วนะคะ นักร้องหมอลำส่วนมากเพลงเปิดตัวเท่าที่แอดได้ติดตาม หลากหลายช่องทางส่วนมากมาจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูวรินทร์นี่แหละค่ะที่เรียกว่าครูผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินทั้งหลาย เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกับเรื่องราวดีๆที่แอดได้นำเสนอในวันนี้ฝากคุณผู้ชมทุกท่านอย่าลืมนะคะเรามาร่วมเป็นกำลังใจและส่งกำลังใจให้น้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์กับซิงเกิลแรกในวันนี้ เก้านาฬิกาแล้วเรามานับถอยหลังพร้อมกันค่ะ สุดท้ายนี้ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ติดตามและให้กำลังใจแอดเรื่อยมา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า